สวัสดีจ้าครับ ผมไม่ได้เพิ่งตื่นแต่อย่างใด แต่ว่ากูยังไม่ได้นอนนะ เมื่อวานเพิ่งเตือนไปเรื่องนอนไม่พอนะ แต่ว่ามันนอนไม่หลับจริงว่ะ กูก็ไม่รู้จะทำอะไร กูก็เลยเอาโปรเจกต์ตัวเองขึ้นมาดู โปรเจกต์ side project นะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะ split แอปออกมาเว้ย คือก่อนหน้านี้ไอ้ที่ทำแอปอะกูเอาทุกอย่างยัดรวมไว้อยู่ในแอปเดียวเว้ย ทั้ง เอ็ก โอ ทั้ง To Do ทั้ง Social App ทั้งระบบ Login นู่นนี่นั่น ก็เลย split เดี๋ยวจะเอา Social App ออกมาเอาไว้ข้างนอก แล้วเดี๋ยวจะ dev Social App ให้มันแบบคล้ายกับ เรียกว่าคล้ายดีไหม ให้มันเหมือนกับ Social App ทั่วไปให้ได้มากที่สุด แบบกดไลค์ คอมเมนต์ ตอนนี้มีแล้วใช่ไหม delete post มีแล้ว จะเปลี่ยนเป็น เออ ถ้าเป็นของเราให้ edit post ได้ ถ้าเป็นอะไรอะ แชร์ มีแชร์ ทำ wall post ได้แล้ว ทำ wall post หมายถึงแบบ my post ดิ my post post ที่เราเป็นคนแชร์กันไป เออ กูขอโทษนะ ถ้ากูพูดไม่รู้เรื่อง กูมึนๆ กูไม่ได้นอน เออ แล้วกูก็มีอัปเกรดไอ้นี่ไป ไอ้ นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ให้น้องจูเลีย เห็นป่าวะ ก็คือเพิ่มเพื่อว่าตอนที่มันยาวขึ้นอ่ะ มันก็จะได้ยาวตรงขึ้นไป แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวกูก็ตัดกินอยู่ดี ก็พอยาวถึงจุดนึง ค่อยถอดแล้วก็ตัดกิน แต่อย่างนี้มันก็อยู่ได้ยาวแสงมันก็ได้ แล้วก็มันก็ลำต้นมันก็สูงขึ้นไปด้วยนะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวสิบโมงครึ่งก็มีประชุม เดี๋ยวรอประชุมนะ โอเค กูประชุมเสร็จแล้ว แต่ว่าตอนนี้อาการง่วงแม่งเริ่มมาหนัก กูไม่รู้ว่ากูจะยังไง นี่กูมานอนบนเตียงด้วย ยั่ว ยั่วความง่วงจัดๆ เดี๋ยวถ้าหลับก็คือวาร์ปไปเลยนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้หลับก็อาจจะไม่วาร์ป ตอนนี้แม่งมึนชิบหาย คือแม่งตอนความง่วงมันกลับไปตอนที่นั่ง code ก่อนที่จะเข้าประชุมเว้ย แล้วก็พอกลับมาประชุมใช่ป่ะ ประชุมเสร็จแม่งง่วง จริงๆอยากฝืนไปให้ถึงสักตอนเย็นนะ สักห้าหกโมง แล้วก็ค่อยหลับตอนนั้น แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็คงนอนนะ โอเค เท่านี้ประชุมเสร็จแล้ว อ่ะ สรุปตอนนี้มันบ่ายสามกว่า กูยังอึดพอที่จะทำงานยิงยาว ไม่ใช่ดิ สี่โมงแล้วด้วยซ้ำ กูรู้สึกว่าตอนนี้กูอยากไปเอนหลังละ ถ้าเอนหลังแล้วหลับก็น่าจะวาร์ปไปเจอกันค่ำๆนะ โชคดีที่เมื่อกี้ยืนทำงานมันก็ยังอยู่ได้นะ ตอนบ่ายอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายขึ้นมากูก็ยืนทำงานยิงยาวมา แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยก็เลยนั่ง นั่งเสร็จก็มาแล้ว อาการมันมาแล้ว กูง่วงแล้ว วันนี้การต่อสู้กับการไม่ได้นอน ทั้งที่เมื่อวานบอกว่าให้นอนทุก ให้ทุกคนนอนเนี่ยนะ โอ้ อะไรของกูก็ไม่รู้ แต่นั่นแหละ เดี๋ยวไปเอนหลังพักก่อนนะ นี่งานยังไม่ออกเลย ออกแบบ ยังไม่เท่าผลที่ต้องการ อีกนิดนึง โอเค เชี่ยกูวูบตื่นขึ้นมาอีกทีสี่ทุ่มเอสเคกูจะนอนไหมเนี่ยคืนนี้ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็วันเนี้ยคือวันที่กูไม่ได้กินอะไรเลยเว้ยทั้งวัน คือเมื่อกี้ก่อนที่กูจะแบบมาอัดกับมึงใช่ไหม มามาคุยกับมึงเนี่ย กูโทรคุยกับเพลินก่อน แล้วก็เพลินก็ถามว่าเพลินปาล์มกินข้าวล่าสุดเมื่อไหร่สองทุ่มมั้งเมื่อวาน แล้วก็แบบเชี่ยกูไม่ได้กินข้าวเลย แล้วกูง่วง แล้วกูไม่ ไม่ใช้ชีวิตเหี้ยอะไรของกูยังไงวะ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ แต่นั่นแหละ ไอ้เหี้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ logout system ก็ จริงๆ code ไปได้ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งก็คือมัน run ได้ เรียก service ได้ แต่กูคิดว่ามันติดที่ เอช ที ที พี เอส นะ เออ ก็แจ้งพี่เขาไปแล้ว เดี๋ยวให้พี่ทางไอทีช่วยดู ถ้าเขา set Public ไอ พี อะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ Public ไอ พี เรียกว่าอะไร Public Domain ที่เป็น เอช ที ที พี เอส แล้วส่งมาให้กูทำต่อ เดี๋ยวกูก็เดี๋ยวลองทำต่อ นะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวกูไปหาข้าวกินก่อน เออ สั่งไปแล้วแหละ สั่งผัดซีอิ๊วไป ก็เดี๋ยวกินผัดซีอิ๊วแล้วเดี๋ยวทำ side project ตัดคลิปต่อ เจอกันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ว่าแต่เขาอีดอกไปเองเพิ่งเตือนพวกมึงไปเมื่อวานแย่ที่สุด